โอเคครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ในออนไลน์ในวันนี้แล้วก็พร้อมทั้งที่ ไม่ได้อยู่ร่วมกันนะครับก็ขอให้เราได้ มีโอกาสทักทายกันแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันในช่วงเวลานี้นะครับเสียงอาจจะ ได้ยินไม่ชัดนะแต่ผมบันทึกเสียงไว้ ก็น่าจะ ชัดแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นไปนะครับได้ทักทายกัน เนาะ ก็อยากจะใช้เวลานะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับในการเริ่มต้นทำงานในการใช้ชีวิตนะครับในการ ประกอบธุรกิจนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ให้ประสบความสำเร็จให้บรรลุเป้าหมายนะครับมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านะครับวันนี้ก็มีน้องเกบิ นะครับมา ร่วมเล่นแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมอบเวลาให้กับน้องเกบีเลยเนาะที่จะนำเราร้องเพลงนะครับ
ครับผมวันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงในบทเพลงพระเจ้าของข้านะครับเป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับ การที่เรามีพระเจ้าและการที่เราจะใช้ชีวิตทั้งหมดของเราเพื่อสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ พี่โจโจ้
มาโตโต้มาแล้ว ครับโอเค ไม่เป็นไรนะโตโต้บอกว่าคุณย่าไม่อยู่ก็เลยต้องทำภารกิจดูแลลูกนะครับ ก็เดี๋ยว อ้าวดูทางออนไลน์แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะส่งไปนะครับเนาะ ใครที่แคปหน้าจอได้ก็แคปไว้นะ แคปหน้าจอเก็บภาพไว้นะผมอยู่ห่างมือนิดนึงนะครับ แกร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเนาะบทเพลงที่ชื่อว่า
พระเจ้าของข้า
พระเจ้าของข้านะครับ
พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญด้วยกัน ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ข้าจะชูมือ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิตเพราะความรักมั่นคง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิตเพราะความรักมั่นคง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน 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 สิ่งดีๆมากมาย ที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกทุกคน ขอพระองค์ใช้เรา ให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนนับไม่นับล้านคน สิ่งดีๆมากมาย ที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มา ใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกทุกคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกทุกคน ขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกทุกคน
นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงที่น้องเกบินะครับนำเราร้องสรรเสริญพระเจ้าใน วันนี้นะครับก็ขอให้เราได้ เป็นเหมือนบทเพลงเนาะที่พระเจ้าเปลี่ยนเรานะครับที่พระเจ้าจะให้เราได้เป็นเกลือแล้วก็เป็นแสงสว่างนะก็ขอพระเจ้าทรงนำพา พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในกลุ่ม มิตรภาพออนไลน์นะครับก็ขอให้ไม่ว่าพี่น้องอยู่ที่ไหนนะครับขอให้ท่านได้เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างในที่ที่ของท่านอยู่นะครับอยู่ใน ร้านค้าก็ขอให้เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างในร้านค้าเอเมนไหมครับอยู่ใน พื้นที่การเกษตรนะก็ขอให้เป็น เกษตรกรที่เป็นเกลือแล้วก็เป็นแสงสว่าง เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการก็ขอให้เป็นเจ้าของกิจการที่เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างนะครับก็ดีใจกับพวกเราที่ได้ทำกิจการได้เริ่มงานนะครับเนาะก็วันนี้สบายๆนะครับผมก็ลองทดสอบการทำแบบนี้นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทำแบบนี้นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำ ผมก็มี การบันทึกเสียงแล้วก็ใช้กล้องแล้วก็ทั้งออนไลน์ตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้อาจจะเห็นภาพที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ในออนไลน์นะแต่พอบันทึกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้ ภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับตอนนี้โทรศัพท์ผมมันมีปัญหานะครับหลุดเข้าหลุดออกนะครับเป็นตั้งแต่เช้าแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ
เน็ตสัญญาไม่เชื่อมต่อ
สัญญาณไม่เชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ยังเหลือใครอยู่มั่งเนี่ยในออนไลน์เนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวที่เรา
โอเค ไม่เป็นไรนะครับ นี่มัน อะไรคืออะไรนะครับ
สัญญาไม่ดีเน็ตไม่ดี
เน็ตไม่ดีแล้วโอเค
เดี๋ยวบันทึกไว้
นะครับเดี๋ยวเราบันทึกแล้วก็ส่งขึ้นไปนะ เพลงต่อไปที่เราจะร้องด้วยกันคือเพลง
ความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับ
ความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับ ว้าวเน็ตไม่ดีนะครับเอาร้องด้วยกันความรักมั่นคงของพระเจ้าครับ
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยาม อยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมา อยู่เสมอไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรงความรักมั่นคงครั้งหนึ่ง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยาม อยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรงไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามาใจที่กระหายได้เหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง ใจที่กระหายและเหนื่อยใช่พระองค์ ใจที่ทนทุกข์ลำบาก
เน็ตมีปัญหาครับ
ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามาพระองค์เป็นน้ำ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลพระองค์เป็นน้ำอีกครั้งหนึ่ง พระองค์เป็นน้ำแห่งชี วิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลพระองค์เป็นน้ำอีกครั้งหนึ่งพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลแม่น้ำแห่งชีวิตครั้งหนึ่ง แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลแม่น้ำแห่งชีวิตครั้งหนึ่ง แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ พระเจ้าทรงสร้างผ่านฉันวันนี้ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงสร้างผ่านฉันวันนี้ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงเปรี พระเจ้าทรงสร้างผ่านฉันวันนี้พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงปรี พระเจ้าทรงสร้างผ่านฉันวันนี้จะเป็นหรือจะตาย จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรังจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์ โปรดตรับจิตใจฉันวันนี้ฮาเลลูยา โปรดตรับจิตใจฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงปรี โปรดตรับจิตใจฉันวันนี้จะเป็นหรือจะตาย จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์ จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์
โอ้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลง สรรเสริญในวันนี้นะครับเราได้รับการสัมผัสกับพระเจ้านะเราอยู่เพื่อที่จะประกาศความรักของพระเจ้าแล้วก็ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับบทเพลงก่อนหน้านั้นเป็นบทเพลงที่ชื่อว่าแม่น้ำแห่งชีวิตนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิตและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้เรา <coughs> ได้ รับการหล่อเลี้ยงในฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณเนี่ยนะให้ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ข้างในนะพระเยซูคริสต์เป็นน้ำ นะแล้วก็เมื่อเรา ไปที่ไหนทำอะไรเนี่ยเราก็จะ สำแดง ความชุ่มฉ่ำความชื่นชมยินดีนะออกไปให้กับคนรอบข้างคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเรานะครับฉะนั้นขอให้น้ำพุแห่งชีวิตน้ำแห่งชีวิตที่อยู่ในชีวิตของเราคือพระเยซูคริสต์เนี่ยไหลออกไปสู่คนที่ทำงานของเรานะครับในครอบครัวของเราในเครือญาติของเรานะครับใน ชุมชนหมู่บ้านนะครับในทุกที่ทุกแห่งนะขอให้เราได้มี ลักษณะของพระเยซูคริสต์เนี่ยไหลออกไปนะในโซเชียลในออนไลน์นะที่เราใช้ในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้สัมผัสความชุ่มฉ่ำหรือความ ได้รับ คลายทุกข์คลายร้อนนะเมื่อเขาเผชิญกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเขาเขาอาจจะ เต็มไปด้วยความรุ่มร้อนในชีวิตของเขาก็เมื่อเขาสัมผัสชีวิตของเราก็ขอให้น้ำแห่งชีวิตที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยไหลออกไปสัมผัสชีวิตของพวกเขาขอให้พวกเขาได้ รับ การบรรเทาในเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือความรุ่มร้อนเหล่านั้นเนี่ยได้เย็นลง ดีไหมครับ ขอพระเจ้านำเรานะครับวันนี้ก็ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเนาะ เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ผมขอพระเจ้าอวยพรนะทุกท่านนะครับขอให้การงานของท่านครอบครัวของท่าน แล้วก็ชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านเนี่ยนะอยู่ในการอวยพรของพระเจ้านะครับใช้เวลา อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันสักครู่เดียวนะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่พระองค์ทรง อยู่กับพวกเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นน้องปืนน้องโตโต้ น้องอั๋นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกก้าวเดินในชีวิตของเขาอยู่ในความโปรดปรานของพระองค์ไม่ว่าเขาทำอะไรขอให้สำเร็จขอให้บรรลุเป้าหมายขอพระเจ้าปกป้องเขาจากสิ่งชั่วร้ายจากสิ่งที่ ไม่ถูกต้องค่านิยมผิดๆทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะขอให้เขาได้ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในการดำเนินชีวิตควบคุมชีวิตระวังศัตรูคือมารที่คอยจ้องจะทำลายวนเวียนอยู่รอบๆพระองค์เจ้าค่ะขอให้เขาได้มีสติในการดำเนินชีวิตทุกก้าวเดินพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่ไม่ได้เข้ามาในออนไลน์วันนี้ทุกๆคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพรเขาอวยพรพี่น้องที่อยู่ทางมาเลเซียอวยพร พี่อ้วนที่อยู่ทางพม่าพระองค์เจ้าค่ะอวยพรพี่น้องของพวกเราที่อยู่ใน พื้นที่ประเทศไทยแต่ละพื้นที่ก็ขอพระเจ้าอวยพรขอพระองค์ทรงนำพาทุกคนพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเราขอพึ่งพระองค์ ในการพบปะกันทุกวันพุธขอให้เราได้มีโอกาสมีเวลาที่ใช้เวลาร่วมกันอย่างนี้และขอให้พี่น้องถึงแม้ไม่ได้เข้ามาก็ขอให้ได้รับการ อวยพรแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการ แต่ต้องสัมผัสจากพระองค์ผ่านทางการนมัสการพระเจ้าในแต่ละครั้งพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น
ขอบคุณพระเจ้านะฮะ ก็ดีใจกับโตโต้นะพระเจ้าอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าโตโต้มีความเชื่อที่เข้มแข็งมากๆเลยนะครับดีใจกับน้องอั๋นนะตอนนี้ก็ได้เริ่มร้านค้าแล้วเห็นภาพของร้านก็รู้สึก ตื่นเต้นดีใจด้วยนะครับถ้าเสร็จวันไหนจะเข้าไป ชิมนะรสชาติของอาหารนะที่ เชฟอั๋นใช่ไหม นะปรุงด้วยสุดฝีมือนะเดี๋ยวจะไปทานนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องปืนด้วยนะครับที่ พระเจ้าอยู่ด้วยแล้วก็พระเจ้านำนะครับนะก็ทักทายพี่น้องทุกๆคนนะที่อยู่ในกลุ่มของเรานะครับ อาเฉียงที่อยู่ทางมาเลเซียนะครับ ลีโฮลิทโฮนะที่อยู่มาเลเซียนะ แล้วก็มีใครอีกนะบอลรัตภูมินะน้องโอนะเป็นยังไงบ้างนะก็ทักทายกันมาเนาะแล้วก็ มีใครอีก อ้วนนะ ที่อยู่พม่านะได้ข่าวว่าทางพม่าก็รบกัน ดูเดือดมากนะมีการเผาบ้านแล้วก็โอ้น่ากลัวนะที่พม่าแต่มันไม่ออกข่าวแค่นั้นเองนะครับข่าวเข้าไปไม่ถึงนะเวลานี้นะครับ แล้วก็ มีใครครับในกลุ่มของเรา นะฝากคิดถึงพี่น้องในกลุ่มของเราทุกๆคนนะครับผมเองก็ มีภารกิจหลายอย่างก็ใช้เวลากับพวกเรานัดกันทุกๆวันพุธนะครับที่เราจะใช้เวลาร่วมกันถ้ามีอะไรผมก็จะโพสต์เข้ามาแล้วก็ พวกเราค่อยติดตามกันเข้ามานะครับ แล้วมีอะไรที่จะทักทายหรือสื่อสารก็สามารถที่จะส่งเข้ามาในแชทในไลน์ ได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับมีอะไรก็ inbox มาส่วนตัวได้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
Yeah. Yeah.